วสวัสดีค่ะยายุพินน้องแม่กาวทักทายเจ้าได้จ้ะบ่รับผิดชอบเลยเล่าแบบว่า พี่น้องกันซ้ำเด้ พี่น้องกัน เสียเส้นยังว่าซื้อเขาไว้ไปบ้านเนาะว่าอย่าเอาเขาไว้ใส่เราไว้ให้น้องโอ้ยข่อยเกลียดพ่อใหญ่นี่สุดๆเขากระดูกดำข่อยเลยพี่น้องหลอกขายเขาขายหยังข่อยก็บ่ว่าดอกขายเขาไว้ให้คนกินแม่พี่น้อง เนาะ มาขันสวัสดี ขอบคุณหัวใจกอดๆเด้อน้องเสือ หลอกขายเขาให้ลูกให้หลานแหมผู้หนึ่งซื้อไว้ให้ซื้อไว้กินพี่น้องเอ้ยเราได้เงินข่อยเข็มแจนพี่น้องเราบ่ มานี่ข่อยสิบ่เหลียวเบิ่งหน้าเราเลยพี่น้องข่อยบ่ได้สั่งคนง่ายๆเด้อข่อยบอกไว้เตือน อันนำคุณไว้ได้นำใสไว้นอกแต่ข่อยเครียดอย่างเดียวที่เรามาหลอกขายเขาน้องแกได้หัวใจกอดๆมา ลูกเสือฮอดกอดๆมาเนาะเจ้านายเนาะล่ะ อันมาตัวกันแบบนี้มาสร้างการแม่นอีหลีคนบ้านอื่นบ้านไกลจังหวัดอื่นนี่ก็บ่ว่าดอกล่ะ เป็นพี่น้องตาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แหมลูกพี่ลูกน้องตานามสกุลเดียวกันพุ่นแหม หลอกขายเขาให้หลานว่าหลานเฮ็ดนาบ่มุมปีเนาะ อยากซื้อเขาไว้ให้น้องอยู่บ้านเมียบ้านบางปีใดนั่นน่ะเรามาหลอกขาย สวัสดีค่ะลูกเซอร์โมแม่นะสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อลูกหล่ะ มากินหมักวอนุด วอนุดน่ะคนเยอรมันอาจจะรู้จักอยู่ค่ะเขาเสื่อนวอนุดเนาะค่ะเนาะถ้าเงินก็เสื่อนวอนุดเนาะค่ะ น้องเมกาหูจักอยู่ดอกเซอร์โมสวัสดีค่ะแม่นะสวัสดีค่ะน้องเซอร์โมว่าสวัสดีค่ะ แม่กาวทักทายน้องโมนะจ๊ะเนาะเซอร์โมเนาะ ฝรั่งคนมาหลอกขายเขามาสัวหลายเด้อ <laughs> ละ ย้อนก็ว่าอยากอุดหนุนกันลูกพี่ลูกน้องกันตาพ่อตาแม่คือว่าสิบ่ตัวลูกตัวหลานเนาะล่ะ ก็บ่ว่าสิให้เพิ่นหลอกขายเนาะกันมันเขาเป็นข้าวเปลือกอยู่นะบัดทีนี้เพิ่นสีมาในกล่องเพิ่นเอาซื้อข้าวตลาดมากินเพิ่นให้เฮาไปเบิ่งในกล่องมันก็งามบัดนี้สะออนหลายหลงเชื่อคนง่าย <laughs> หนูเอสวัสดีจ้าพี่น้องก็สร้างมาตัวกันคักเนาะแม่นอีหลีอุ้ยพี่น้องล่ะตัวกันล่ะเอ้ยตังๆสวัสดีจ้า น้องเสือเมื่อวานหนูเอสวัสดีจ้า น้องเสือ เอาอบตเสือ <laughs> น้องเสือโมสวัสดีเจ้าเด้อจ้า คนไก่คิดกันแล้วมันตัวกันได้ ตัวกันได้ง่ายพี่น้องเอ้ยตัวกินแก่นๆตัวกินเงิน ฝรั่งเมียฝรั่ง <laughs> พิมพ์ออนซ่อนหลายพี่นัทกำลังใจมาตลอดเยี่ยมค่ะค่ะขอบคุณค่ะน้องพิมพ์มานายยังไม่อาบน้ำเลยครับอย่าเพิ่งไปอาบลูก อยู่น้ำย่ายก่อนคุณหนูเอสวัสดีค่ะลูกต่างๆทักทายหนูเอเด้อ น้องต่างๆเรายังมีน้ำใจมากเนาะจ้าเนาะเราจัดงานแต่งงานเราสิบ่พักบ่เราเมื่อยอยู่เด้พี่น้อง เด้อก็บ่กันหากันว่าซั่นเพิ่นว่า ขอจับคุณแม่ได้ไหมครับว่าซั่นเพิ่นว่า แม่นอยู่ดอกต่างๆตัวกันแบบนั้น กำลังใจมาหากันเยี่ยมค่ะ เดี๋ยวเด้อน้องนุ่งหนามนวางใด พี่น้องก็สร้างมาเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะอ่านขามอ่านเกินขออภัยด้วยจ้าแมนแมนน้องต่างๆสโมสวัสดีค่ะ ผู้ใดภาษาเสียภาษาอังกฤษมาน่ะ อันขอจีบคุณแม่ได้ไหมคะว่าซั่น แม่เก่าก็ว่ามันกินเพื่อนๆพี่นัดแม่นจ้าแม่น อ่านพี่พิมพ์ใหม่ว่าซั่น พี่พิมพ์วางใด เดี๋ยวเด้อ พี่มวนซ่อนหลายพี่นัดมาให้กำลังใจมาตลอดเยี่ยมยอดเยี่ยมค่ะขอบคุณหลายๆจ้าน้องพิมพ์ ขอโทษนะคะอ่านเกินเซอร์โมสวัสดีครับ ลูกแม่กาวสวัสดีจ้าน้องเซอร์โมทักทายเจ้า อ่านผิดอ่านถูกแม่ก็ได้ว่าเป็นหยังดอกลูกเพิ่นฮู้ว่าผู้เฒ่าอยู่ หน้าก็บ่ <laughs> แนมกันเพิ่นว่า แม่นอยู่จ้าคนหน้ามนต์ว่าซั่นแม่นแม่นอยู่จ้าคนอันหน้ามนต์ว่าซั่นอันน้องต่างๆสวัสดีค่ะเซอร์โมทักทายขอจีบคุณแม่ได้ไหมคะอัน ผิดตับกัน ผิดตับแล้วใส่หน้า <laughs> อาบน้ำยังครับว่าซั่นอันญาติอาบยายอาบแล้วลูก เออคุณเซอร์โมสวัสดีค่ะน้องต่างๆทักทายเจ้าเด้อจ้า ขอจีบขอจับพี่นัทใส่แว่นด่วน <laughs> น้องพิมพ์ก็ได้ พี่นัทใส่แว่นด่วนว่าซั่นเพิ่นว่า จีบบ่ได้ดอกเฒ่าแล้วหมดไฟแล้วอย่ามาจีบผู้เฒ่าต้องหาจีบผู้หนุ่มผู้สาวพุ่นน่ะแม่พิมพ์สวัสดีค่ะน้องเซโมทักทายเจ้าเด้อจ้า ซึ่งมื้อนี้